อ่ะยังอยู่ในภูเก็ตนะครับกับบรรยากาศเทวาเขาทำกิจกรรมเพื่อที่จะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับไลม์ไลท์ภูเก็ตนะครับก็ได้เปิดนิทรรศการศิลปะเทิดพระเกียรติร.9 The King Art Exhibition 2489ถึง2559นะครับนำผลงานของกลุ่มศิลปินภูเก็ตมากกว่า40คนมาจัดแสดงถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้ครับ ห้างไลม์ไลท์ภูเก็ตก็ได้รวมกับกลุ่มศิลปินภูเก็ตจัดนิทรรศการศิลปะเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 The King Art Exhibition 2489 ถึง 2559 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตลอด 70 ปีที่ครองราชย์ที่ท่านทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาเป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ร่มไทรของพสกนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีคุณออนไพลินตระกูลปริพลรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตเป็นประธานเปิดนิทรรศการและก็คุณพานีโกยสมบูรณ์กรรมการผู้จัดการไลม์ไลท์ภูเก็ตให้การต้อนรับครับ
ค่ะโดยกลุ่มศิลปินภูเก็ตทั้ง 43 ศิลปินค่ะก็ได้รวมกันนำผลงานภาพเขียนมากกว่า 60 ผลงานมาจัดแสดงซึ่งขอเชิญชมนิทรรศการได้ไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่มค่ะที่ห้างไลม์ไลท์ภูเก็ตชั้น 2 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 076 682 900 หรือว่า 092 129 5468 ค่ะหรือสามารถ add ไลน์หรือว่าติดตามใน IG กับ Facebook ได้ที่ว่า @ไลม์ไลท์ภูเก็ต ค่ะ
ครับผมงานแบบนี้นี่น่าสนใจนะครับนอกจากเป็นงานของในหลวงแล้วเป็นเรื่องของศิลปะด้วยนะครับ 20 ธันวาคมนะยังมีเวลาใกล้วันเลยใครไปภูเก็ต
ค่ะ สามารถเข้าไปชมกันได้ค่ะ
แวะกันไปได้ครับ